ดู <laughs> ยังแลบลิ้นแผลบแผลบยังไงเป็นไอ้ อะไรเนี่ย
หิวเลยนี่เลย
มันจะกินไม่รู้จักอิ่มสักทีวะ เอาละไอเนี้ย กินจะพุงแตกแน่มึงนะ กินพุงแตกแน่ กินพุงแตกแน่
คืนนี้จะกินกี่ขวดวะ หืม
หลอกหลอก
<laughs> เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ